สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ มือใหม่หัดส่องเหรียญนะครับ <coughs> ขอโทษนะครับ วันนี้มาพบกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับ ช่อง Nai phon ดูเลยนะครับ เหรียญพ.ศ. 2537 นะครับผมเหรียญ10 บาทนะครับ หายากครับผม ตรงกลางไม่มีรูนะครับเหรียญ10 บาทนะครับเป็นโลหะ2สีนะครับเหรียญกระสาบ โลหะสีขาวและสีทองราคา10 บาทนะครับ ด้านข้าง ก็จะวง ขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ เฟืองจักรมันก็จะ สลับ <coughs> Nai phon ไม่ได้เอาให้ดูเนาะ <coughs> สลับเรียบก็มี เรียบแล้วก็มีเฟืองนะสลับกันไปนะครับผม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรเนาะนะครับ เหรียญนี้ก็ค่อนข้างหายากนะครับผมด้านหน้านะครับผม ด้านหลังครับผมด้านหลังเหรียญเนาะ อาจจะไม่ชัดเจนเพราะว่ามันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เป็นเหรียญที่ หมุนเวียนใช้ทั่วๆไปนะครับผม นะครับ เหรียญนี้ผลิต จำนวน 150 ล้านเหรียญเนาะแต่ตอนนี้หายากแล้วเขาเก็บกันเนาะเก็บกันเพราะว่า มันเป็นเหรียญเก่าไปแล้วนะครับด้านหลังนะครับเคยเห็นพศหรือเปล่าครับพศ 2537 นะครับถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็ ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่นะสำหรับท่านที่ชอบสะสมนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับเหรียญใหม่ๆนี้สวยงามนะครับผม2537 มองเห็นไหมครับชัดๆนะครับด้านหลังเนาะ นะครับ ขอบคุณมากสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามนะครับถ้ามี ข้อติชมประการใดนะครับ ก็ฝาก คอมเมนต์ แนะนำนายพลด้วยนะครับผม เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2537 49 50 ที่ราคาที่เห็น ใน Google เนาะก็ 30,000 บาท จริงหรือไม่เขาว่าอย่างนั้นเนาะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับท่านใดมีก็เก็บไว้นะครับเหรียญนี้สวยมากถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเนาะจะสวยมากนะครับ ไม่ทราบว่าหาได้หรือเปล่าในตลาดน่าจะมีอยู่นะครับ น่าจะมีอยู่นะครับ หลายๆท่านหลายๆสำนัก หลายๆเจ้า ก็มีจำหน่ายแลกเปลี่ยนนะครับผม มีทำปลอมด้วยนะเหรียญนี้ ต้องระวังนะครับท่านใดที่ แต่นี่เหรียญจริงครับไม่ได้ปลอมครับเก็บไว้นานแล้วครับ ท่านใดที่ชอบสะสมต้องระวังนะครับ มีทำปลอมเพราะว่ามีความต้องการ ในตลาด นักสะสม มากพอสมควรนะครับนายพลขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับ